คือจริงๆว่าคอร์สเนี่ยนะคะอยากจะเรียกมันว่าเป็นคอร์สที่เรียบง่ายที่สุด ซึ่งอาจารย์เจ้าบอกแล้วว่าคัมภีร์เต้าเต๋อจิงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายนะคะคือเป็นไปตามธรรมชาติมากเลย แล้วทุกอย่างเนี่ยมันมีการผสมผสานกันหมด ก็คือเป็นสมาธินะคะซึ่งเป็นสมาธิที่มีทั้งสมาธิสงบนิ่ง และสมาธิเคลื่อนไหว สมาธิสงบนิ่งก็คือการที่เรานั่งอยู่กับความสงบใช่ไหมคะแต่สมาธิเคลื่อนไหวก็คือเต้นรำรำมวยกายบริหารเนี่ยค่ะ ก็คือสมาธิที่เคลื่อนไหวนะซึ่งสมาธิที่เคลื่อนไหวเนี่ยเราก็ยังมีการปรับปรุงให้มันเป็นการรำมวยแบบช้าด้วย ซึ่งจะรู้สึกเลยว่ามันมีสติมากเลยอันนี้นะคะแล้วก็มีพลังเยอะมาก เราจะได้รู้ว่าการมาเติมพลังกายและจิตด้วยวิถีเต๋าเนี่ยมันเป็นยังไง เราจะรู้ว่าทุกคนมีพลังงานในตัว แล้วเราจะทำงานยังไงให้พลังงานของเราเนี่ยเป็นพลังงานบวกหรือพลังงานสร้างสรรค์มากกว่าพลังงานทำลายหรือพลังงานลบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้สิ่งที่ได้รับจากคอร์สนี้ก็คือคุณสมบัติขั้นเทพที่ในท่ารำมวยท่าที่10อะค่ะ มีความสุขและอิสระเสรี ฟ้าดินยินดี และประพฤติดีสง่าผ่าเผยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับจากคอร์สนี้